มันจะมีอะไรได้มาฟรีมันไม่มีหรอก มันก็มีแต่ต้องลงทุนไปทั้งนั้นอ่ะ ไม่ลงทุนด้วยเงินก็ต้องเวลาด้วยความรู้ หรือจริงๆแล้วก็ลงทุนจากทุกอย่างที่มีนั่นแหละ เพียงแต่ว่าคนเรามันมีไม่เท่ากัน บางคนมีเงินมากให้เป็นข้อได้เปรียบ แต่สำหรับบางคนเนี่ยตัวทุนที่เป็นเงินมันน้อย บางคนก็มองว่าเป็นข้อเสียเปรียบ แต่สำหรับผมเองผมก็มองว่าถ้าเกิดทุนเราน้อยเนี่ยเราก็ต้องใช้อย่างอื่นที่เรามีมาทดแทน สิ่งที่มันมีมากได้ก็คือปัญญาที่เราต้องเอามาใช้ทดแทนตัวเงินทุน ผมกลับรู้สึกว่าไอ้ตอนที่ผมสร้างชีวิตได้เนี่ยไม่ใช่ตอนที่ผมมีเงินทุนเยอะนะ มันเป็นตอนที่ผมเก็บหอมรอมริบมาจากการทำงานประจำนั่นแหละ ซึ่งต่อให้เก็บหอมรอมริบยังไงมันก็ไม่ได้ว่าได้เยอะหรอก แต่ไอ้ด้วยการที่เรามีเงินทุนจำกัดเป็นก้อนแรก มันทำให้เราต้องคิดเยอะมากเลย เวลาจะตัดสินใจทำอะไรสักอย่าง แล้วก็ต้องพยายามพัฒนาตัวเอง ต้นทุนทางด้านปัญญาเนี่ยที่มันสูงกว่า มันจะได้ทำให้ไอ้เงินน้อยนิดก้อนนั้นเนี่ยงอกเงยเติบโตนะเป็นเงินก้อนใหญ่ เพราะฉะนั้นจริงๆทุนน้อยเนี่ยปัญญามันจะมีเยอะ ซึ่งแตกต่างจากตอนที่ผมมีเงินทุนเยอะๆแบบตอนเนี้ยนะ บางทีจะลงทุนอะไรหลักร้อยล้านหรือหลักพันล้านเนี่ยทำได้แบบแทบไม่ต้องคิดเลย แต่ไอการไม่ต้องคิดน่ะไม่ดี เพราะมันจะเกิดช่องว่างช่องโหว่เต็มไปหมด เพราะฉะนั้นเงินน่ะจะน้อยหรือมากเนี่ยมันเยอะขึ้นได้ทั้งนั้น ถ้ามีต้นทุนทางด้านปัญญาที่มากพอ เพราะฉะนั้นก็เรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองตลอดชีวิตนะครับ แล้วต้นทุนทางด้านนี้มันจะไม่ลดน้อยถอยลงเลย มันจะมีแต่พัฒนาขึ้นในชีวิตคุณครับ